สวัสดีครับ พบกับช่อง CodingByAmp นะครับ วันนี้นะครับเป็น เอ่อ อี พี ที่ที่เจ็ดนะครับ ก็ต่อจากของเดิมนะครับที่ทำไว้ก็คือการใช้ Node.js แล้วก็ทำ เอ พี ไอ หลังบ้านนะครับ เอ่อสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการทำระบบระบบหนึ่งนะครับ ก็คือการอัปโหลดไฟล์นะครับ โดยใช้ Node นะครับ แล้วก็ Express นะครับ ร่วมกับ Middleware ของ Express.js ก็คือตัว Multer นะครับ ก็สิ่งที่เราต้องเอ่อต้องมีนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มี Node นะครับ ซึ่งเราต้องติดตั้งนะครับ สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ในในช่องนะครับ มีวิธีการติดตั้ง Node.js นะ ทีนี้เราจะมาสร้างโปรเจกต์กันนะครับ ก็เปิด วี เอส Code นะครับ ขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมนะ วี เอส Code สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ ผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้ช่องของเรานะครับ เป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือโปรเจกต์เดิมของเราที่เราทำไว้นะครับ เอ่อ เราจะใช้ของเดิมนะครับ ก็ไม่ต้องอะไรมากเนาะ แล้วก็สร้าง new file ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า upload นะครับ dot new ขึ้นมาเลยนะครับ โอเคนะ โอเค จะได้ไม่งงนะครับ จะขออนุญาต ถ้าอย่างนั้นจะขออนุญาตทำใหม่นะครับ ซี ดี ไปที่ Node App นะ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ก็ make mkdir นะครับ make directory นะ ไฟล์ขีด upload นะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ ซี ดี ไปที่ directory ที่ชื่อว่าไฟล์ขีด upload นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง touch นะครับ แล้วก็ package dot json ก็คือสร้าง package dot json ขึ้นมา touch นะครับ t u c t o u c h นะครับ package นะ .json นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ไปที่โค้ดนะครับ แล้วก็จุดนะเพื่อเปิดโปรเจกต์ของเราขึ้นมา เราได้โปรเจกต์มาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ใน package.json เนี่ยเราจะตั้งชื่อแบบนี้นะครับ ก็ในปีกานะ key ที่ชื่อว่า name นะครับ ผมให้ชื่อไฟล์ว่า name ชื่อไฟล์ upload นะครับ โอเคนะครับ ก็มีคอมมานะครับ แล้วก็ใส่เวอร์ชันเข้าไปนะ ใส่เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันอะไร เวอร์ชัน ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ อันนี้เวอร์ชันจุดหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะติดตั้ง อ่า Express Multer นะครับ โอเค ไปที่ Terminal นะครับ แล้วก็ New Terminal มานะครับ จากนั้นพิมพ์คำสั่งนะครับ npm install นะครับ ติดตั้งนะครับ express นะ express e x p r e s s นะครับ express mul เคาะนะครับ เคาะ อ่า express เคาะแล้วก็ multer นะครับ แล้วก็เคาะขีดขีด save นะครับ save นะครับ save dev โอเคนะ รอสักครู่นะครับ กำลังติดตั้งนะครับ กำลังโหลด dependency อยู่นะครับ โอเคนะครับ เห็นใน package.json ไหมครับ มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือ dependency เนี่ยเอ่อ Express ของเราเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ Multer หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ สเต็ปถัดไปนะครับ ก็สร้างไฟล์นะครับ new file ขึ้นมานะ index dot html นะครับ ในตัวอัปโหลดเนี่ย ก็ทำ เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ใส่แท็กของการอัปโหลดเข้าไปตามปกตินะครับ doctype นะ เอช ที เอ็ม แอล นะ view นะครับ โอเค ตรงนี้เปลี่ยนเป็น เอช ที เอ็ม แอล ดีกว่า อันนี้มัน default เป็น Django เอช ที เอ็ม แอล นะ ไม่เป็น เอช ที เอ็ม แอล นี้ เอช ที เอ็ม แอล ห้า นะครับ เอช ที เอ็ม แอล โอเค ครับ แล้วก็มี tag head นะ โอเคนะครับ แล้วก็มี metadata นะครับ metadata เนี่ย charset อันนี้คือกำหนด charset ของหัวนะครับ ใส่ช้าๆนะครับ เดี๋ยวตามไม่ทันเนาะถัดมานะครับ ผมก็จะใส่ title นะครับ อันนี้ผมก๊อปมานะครับ โอเค ก็ไปช้าๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเธอลองหัดทำ เดี๋ยวทำไม่ทันนะครับ โอเค มาถัดมาก็คือเป็น body นะ ส่วนของ body ส่วน body เนี่ย มีฟอร์มนะครับ ใส่ฟอร์มเข้าไป ฟอร์มนะ ฟอร์มของเราครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีก็มี input นะ มี input type file นะครับ เพราะว่าเราจะอัปโหลดไฟล์ใช่ไหม เราต้องมี input แล้วก็ที่เป็นไฟล์นะครับ name ใส่ name ให้ให้มันหน่อยนะครับแล้ว name ก็เป็นไฟล์เหมือนกัน f i l e นะ ปิดแท็ก ถัดไปนะครับ input นะครับ type เนี่ยเป็น submit นะครับ ก็เป็นปุ่ม submit นะ submit ตัว b ก็ปิดแท็ก ใส่ value ให้มันหน่อยนะครับ value เนี่ย upload นะ โอเค ตรงฟอร์มนะครับ มันจะมี action ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเอาไว้ทำงานเมื่อเวลาเรากดปุ่ม upload นะครับ action ที่ upload นะ แล้วก็ใส่ method นะครับ method post ก็ encrypt enctype นะครับ nc type เป็น multipart form data นะครับ โอเค simple upload แล้วก็ใส่แท็กนี้ให้มันหน่อยนะ ty doc type html โอเคนะครับ อันนี้เราได้ส่วนของ index มาแล้วนะครับ ถัดไปเราจะ new file ขึ้นมาทำเป็นตัว server นะครับ ก็ server dot js นะครับ ในตัว server เนี่ยเราจะขยายนิดนึงนะครับ จะได้ใหญ่ๆหน่อย ก็ประกาศตัวแปรเก็บ express นะครับ express เราจะเรียก express มาใช้นะ เท่ากับแล้วก็ require require อะไรนะครับ Q U R I E Q U I R E โอเค แล้วก็มี express นะครับ ปิดให้มันหน่อยนะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปร application นะ var app นะครับ เรียก express มาใช้นะทีนี้ ก็เอาค่าของ express เนี่ยเป็นฟังก์ชันนะครับ เก็บไว้ในแอปนะครับ ถัดมานะครับ ผมจะมี method method หนึ่งนะครับ ก็เป็น router นะ ทำเป็น router ก่อนเพื่อที่จะวิ่งไปหาหน้า index นะครับ โอเค แอปนะครับ dot get นะครับ method get นะ แล้วก็ไปที่หน้าเปล่า หน้าเปล่าของเราก็จะเป็น backslash แบบนี้นะครับ จากนั้นนะ ก็ฟังก์ชันนะครับ รับอะไรบ้างล่ะ รับ request นะ แล้วก็มีค่า res นะครับ response ไป ถัดมานะครับ ก็ส่งค่า res ไปที่ send file นะ send file send file ไปที่ directory name นี้ แล้วก็บวก ไปที่หน้า index dot html นะครับ ถัดไปนะครับก็เป็น app dot post นะครับ ซึ่งเราจะอัปโหลดแล้วนะครับ ทีนี้อัปโหลดโดยใช้ method นี้แล้วก็โยนไฟล์ไปนะครับ ไปที่หน้าอัปโหลดนะ แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ request นะครับ res นะครับ Res dot send req นะ dot file นะครับ มี s ด้วย แล้วก็ปิดข้างล่างให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ทีนี้ app dot listen นะครับ ก็ให้ทำงานนะครับ listen นะครับ port ที่เท่าไหร่ ผมให้อ่า port สามพันสามร้อยสามสิบ สามพันสามร้อย อ่าโอเค แล้วก็ฟังก์ชัน ไม่มีอะไรนะครับในฟังก์ชันนี้ ก็มีปีกานะครับ console log เพื่อที่จะแสดงว่าเออของเรามันทำงานจริงไหมนะ Start on port สามพันสามร้อย โอเค ปิดแท็กให้หมดนะครับ จากนั้นเราใช้คำสั่ง node นะครับ เหมือนเดิม server นะ มี .js ก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับอลองรันดูนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราไปที่ ลิงก์ของเรานะครับ localhost port สามพันสามร้อย โอเคนะครับ อันนี้คือฟอร์มของเราที่ยังไม่ได้เลือกไฟล์อะไรนะครับ ก็ถ้าเราเลือกไฟล์นะ เราลองเลือกไฟล์สักไฟล์หนึ่งออกมา เอา image นี้ก็ได้ สวยกออัปโหลดนะครับ เงียบเลยนะครับ โอเค เหมือนจะยังไม่มีอะไรแสดงนะครับ เพราะว่าเราต้อง ใส่ใช้ multer นะครับ เรายังไม่เรียก multer มาใช้ อันนี้เมื่อกี้เราลองทดสอบดูเฉยๆนะครับ โอเค ทีนี้ตัว multer นะครับ app dot นะ use นะครับ use อะไรนะครับ ใช้ตัว multer ก่อนที่เราจะเรียกใช้ multer ได้เราต้อง require มาก่อนนะครับ ก็ว่านะครับ multer เท่ากับ require นะครับ q u I R E โอเคนะครับ multer อ่านแบบนี้ไหมไม่รู้นะ อ่านว่า multer Multer function ข้างในนะครับ ก็ตรงนี้ก็บอกว่าให้ ประกาศตัวอัปโหลดเนี่ย ให้เป็น เรียกแบบนี้ไม่ได้นะ มันต้องประกาศแบบนี้แล้วก็เรียก multer มาใช้นะครับ โอเคนะครับทำงานแล้วนะครับ ทีนี้เรามาต่อเลยนะครับ ทีนี้ ก็ เราลองอัปโหลดไฟล์ดูสักไฟล์หนึ่งนะ localhost พอสามพันสามร้อยนะครับ ไฟล์สักไฟล์หนึ่งแล้วเราก็อัปโหลดไป ปึ๊บนะ ก็จะได้รูปแบบของ JSON นะครับ แบบนี้นะครับ file name นะครับ path อะไรนะ path ไฟล์อัปโหลด มีไซส์บอกนะครับ ทีนี้ไปดูที่โปรเจกต์ของเรานะ refresh สักหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไฟล์อัปโหลดของเราเนี่ยสามารถรู้ค่า property อย่างชัดเจนนะครับ เช่นนะครับ เป็น original name นะ original name เอ่อมี original มี name นะครับ มี mime type นะครับ แล้วก็มี path แล้วก็ extension นะครับ นามสกุลของไฟล์นั่นเองนะ โอเคนะครับ ถัดไปนะครับ เราจะ ประกาศตัวแปรนะครับ แล้วก็เก็บค่าเป็น fs แบบนี้นะครับ ไฟล์นะครับ system นะ จากนั้น เราก็จะ กำหนด path แล้วก็กำหนด option ของ size ไฟล์นะครับ ไม่รู้ว่า app dot use แบบนี้จะใช้ได้ไหมนะ อันนี้ผม เอามาจาก ที่ทำไว้นะครับ ก็มี option นะ option อะไรนะ แล้วมีฟังก์ชันอยู่ข้างในด้วยว่าจำกัด โอเค เดี๋ยวลองรันใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ก็ยัง error อยู่นะครับ เพราะว่า โอเคนะครับ ก็ใน เอ่อในฟังก์ชันนี้นะ เราจะเก็บไว้ที่ resource แล้วก็เราก็จะ rename นะครับ ให้เป็นข้อมูล date นะครับ โอเคนะ คอมมานะครับ แล้วก็มี limit ด้วยนะครับ มี limit มี size นะ ปีกาตัวนี้เป็น limit แล้วก็ปีกาข้างบนเป็น size โอเค กาข้างบนเป็นไซส์นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ลดลงนิดนึงนะ จะไม่เห็นนะครับ โอเค เราเก็บไว้ใน resource นะ อันนี้เราอัปโหลดเรียบร้อย เอาใหม่นะครับ run ใหม่อีกรอบหนึ่ง ใส่ banner เข้าไปปึ๊บนะ มันบอกว่า middleware ของเรา file too large นะครับ ไฟล์ใหญ่เกินไปเกินหนึ่งเมกนะครับ มันก็เลย error ให้เราดูนะครับ เราจะไปหารูปภาพที่มีขนาดเล็กนะครับ โอเค อันนี้ก็ใหญ่ไปนะ มีเล็กๆไหมอันเล็กๆ โอเค อันนี้โหลดได้นะครับ ไซส์เนี่ย หนึ่งเก้าสี่ศูนย์สี่ file name ชื่ออันนี้นะครับ เป็นตัวแปลงนะ ทีนี้เราจะไปดูในโปรเจกต์ของเรานะครับ ไฟล์ที่อัปโหลดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Do you want ไอ้นี่นะก็เก็บเป็นเป็นโค้ดไว้นะครับ encode ไว้นะ โอเคครับสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะยังพอติด Error นะครับ สำหรับการอัปโหลดไฟล์นะครับ โดยใช้ Node เป็น middleware นะครับ nodemulter เป็น middleware ในการ ส่งไฟล์อัปโหลดไฟล์ไปนะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ